ไม่ทราบว่าประชาชนคนไทยได้ฟังคลิปเสียงสนทนาลับ ที่กลายเป็นข่าวใหญ่มาเมื่อไม่กี่วันนี้หรือเปล่านะครับที่มีการฟ้องร้องกันนะครับถ้าใครยังไม่ได้ฟัง ก็อย่าคิดว่าผมจะเปิดให้ฟังนะฮะเหตุผลเพราะว่า คลิปเนี่ยมันเป็นปัญหาทางกฎหมายซึ่งฝ่ายที่เขา เขาเชื่อว่าเขาเสียหายนะเขากำลังไล่ฟ้องคนที่เปิดคลิปคนที่แชร์คลิปนะครับรวมถึงคนที่เอาคลิปมาเปิดเผยต่อสาธารณะอยู่นะครับแต่ ผมมีเรื่องที่จะพูด ที่มันเกี่ยวข้องกันให้ฟังนะครับก่อนหน้าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับก็ปีกว่าๆเลยแหละนะครับผมเคยพูด ถึงเรื่องรายรายจ่าย ในการที่จะ มาเป็นสสนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการที่ลงสมัครรับเลือกตั้งการหาเสียงการทำป้ายโฆษณานู่นนี่นั่นนะครับ สรุปแล้วนะครับสรุปสั้นๆเนี่ย ผมประมาณว่า คนหนึ่งหนึ่งนะครับที่ลงถนนการเมืองในระบบการเมืองไทยเนี่ยมีค่าใช้จ่ายต่อคนเนี่ยประมาณสิบแปดล้านบาทนะครับซึ่ง หักลบกลบหนี้กันแล้วมันไม่คุ้ม กับเงินเดือนสสทั้งสี่ปี ที่จะได้รับจากรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้น การเข้ามาเนี่ยนะครับ มันขาดทุนอยู่แล้ว แต่เงินที่เขาเอาเข้ามานั้น นะครับเอาเอาเงินที่มาใช้ในการเลือกตั้งนั้นเขาใช้เงินสกปรกหรือเงินสีเทาเงินที่ได้มาจากการทำชั่วนะครับเงินที่ได้มาจากส่วย ต่างๆนะครับไม่ว่าจะส่วย การลักลอบเข้าเมืองส่วยส่วยพนันออนไลน์นะครับส่วย ทางหลวงส่วยยาเสพติด ส่วยการซื้อขายตำแหน่งในทางราชการและยังมีส่วยอื่นๆอีกมากมายนะครับ นับกันไม่หวาดไม่ไหวแม้กระทั่งเรื่องสำคัญที่สุดก็คือส่วยเรื่องค้ามนุษย์จนกระทั่งทำให้ พลตำรวจตรีปวีณนะครับพงศิรินทร์นายตำรวจน้ำดีนะครับซึ่งทำคดีค้ามนุษย์ไปเจอตอขนาดใหญ่ จนกระทั่งว่าต้องลี้ภัยไปอยู่ออสเตรเลีย จนถึงขณะนี้เพราะฉะนั้นดราม่ากรณีพม่าเข้าเมือง มาอยู่ในประเทศไทย อย่างมากผิดปกตินะครับมันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้ว ไม่ได้เกิดขึ้นสมัยนี้ มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยพลเอกประยุทธ์ ตอนสมัยที่เป็นคสช.แล้วและถ้าพวกเราดูคลิปของพี่อ้นทุกคลิปโดยเฉพาะคลิปที่ผ่านมาเนี่ย พี่อ้นได้พูดชัดเจนว่านางองซานซูจีนะครับประธานที่ปรึกษาของสหภาพเมียนมานั้นได้เข้ามาในประเทศไทยในเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าเก้า เพื่อจะมาพบกับรัฐบาลคสช.ของพลเอกประยุทธ์ นะครับเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิภาพของแรงงานพม่าที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับแล้วก็เธอก็ได้ไปที่ตลาดทะเลไทยไปรับฟังปัญหาของชาวเมียนมาแล้วก็กลับมา พูดคุยกับรัฐบาลคสช.โดยพลเอกประยุทธ์นะครับที่เป็น นายกรัฐมนตรีอยู่นะครับและก็ทำข้อตกลงกันระหว่างกันระหว่างไทยกับพม่า ในการยกระดับนะครับดูแลสวัสดิภาพความปลอดภัยของชาวพม่าที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับดูแลเรื่องสุขภาพนะครับสวัสดิการเรื่องสุขภาพก็ยกระดับขึ้นมานะครับรวมถึงค่าแรงต่างๆและพูดถึงเรื่องการศึกษาของเด็กเยาวชนที่เกิดจาก แรงงานชาวพม่าเหล่านั้นด้วยนะครับผมพูดไปหมดแล้วและนับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมานะครับ คนพม่าก็แห่แหนกันมาเข้าทะลักกันเข้ามาในประเทศไทยอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับเข้ามามาก มากจนกระทั่งว่า มีคนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการเข้าเมือง นะครับมีส่วน ที่จะทำเงินรายได้กันมหาศาลซึ่งผมไม่รู้ด้วยนะครับว่าหน่วยงานไหนต่อหน่วยงานไหนหน่วยข้าวชายแดนหน่วยตรวจ คนเอ่ยอะไรเอ่ยเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ มันมีข่าวเรื่องการทุจริตของนายตำรวจคนหนึ่งซึ่งเป็นระดับเป้งเลย นะครับว่า ร่ำรวยขึ้นอย่างมหาศาล นะครับแล้วก็ เงินเหล่านั้นแหละฮะ ที่นำมาสู่การเลือกตั้งในปีหกสอง นายตำรวจคนไหนล่ะครับที่ดังอยู่ช่วงนั้น ที่ดังมากๆดังเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลาเลยนะนะฮะ แล้วเขามีความสัมพันธ์อยู่กับนักการเมืองกลุ่มไหนล่ะครับ ใครเป็นพี่ใหญ่ล่ะ ใครเป็นน้องรองล่ะ ใครเป็นน้องคนเล็กล่ะ นะครับ เรื่องแบบนี้ต้องให้ผมพูดชื่อด้วยเลยแม้ถ้าไม่มีกฎหมายหมิ่นประมาทนี่นะ ผมซัดชื่อตรงๆเลยให้ตายโรบิน แล้วคนไทยรู้กันไหมครับ ว่าการเลือกตั้งสสนั้นกกตกำหนด ให้แต่ละเขต ในสสแต่ละคนนั้นใช้เงินได้ไม่เกินเขตละเจ็ดล้านบาทหรือคนละไม่เกินเจ็ดล้านนะครับ สมมุติว่าพรรคกอไก่ ส่งผู้สมัครครบสี่ร้อยเขต นะครับสี่ร้อยเขตคูณเจ็ด ล้านเข้าไป ก็ได้ งบประมาณทั้งหมดที่พรรคการเมืองนั้นจะต้องดูแลสสก็คือ สองพันแปดร้อย ล้าน การเมืองแต่ละพรรคนั้นจะมีสสอีกชุดหนึ่งเขาเรียกสสบัญชีรายชื่ออย่างพี่อ้นเนี่ย นะครับเคยลงสมัครในสสบัญชีรายชื่อเพราะพี่เป็นผู้บริหารพรรคนะครับ ในแต่ละพรรคการเมืองนั้น ให้ กกตกำหนดให้ใช้จ่ายได้ไม่เกินพรรคละหนึ่งร้อยหกสิบสามล้าน นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามล้านเมื่อไปบวกกับ สองพันแปดร้อย ล้าน ที่เป็นสสเขตก็จะรวมกันเป็น สองพันเก้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท นั่นคือทั้งพรรคนั้นรับผิดชอบ สองพันเก้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท และคุณรู้ไหมในการเลือกตั้งปีหกสองนั้นด้วยความโสโครกของระบบการเมือง มีพรรคการเมืองใหญ่ที่ต้องการเป็นรัฐบาลเขาทุ่มเทเขาสู้กันแหลกเลยอัดกันแหลกเลย มีพรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่งนะครับมีคนที่เขารู้จริงๆตัวเลขจริงๆได้มากระซิบบอกพี่อ้นว่าเอ้ยอ้นพรรคนี้ พี่ไม่บอกชื่อนะ ใช้เงินไป แปดพัน กว่าล้านว่ะ นั่นแค่ค่ายเดียวพรรคเดียว ใช้เงินไป แปดพัน ล้าน แล้วพรรคใหญ่ทางอีสานพรรคพรรคใหญ่ทางภาคเหนือจะใช้น้อยหน้ากว่ากันเท่าไหร่ล่ะครับและนั่นไม่นับพรรคใหญ่ทางใต้ด้วยนะ เมื่อเอาตัวเลขมารวมๆกันแล้ว พี่เชื่อว่าในการเลือกตั้งปีหกสองนั้น พรรคการเมืองขาใหญ่ๆทั้งสี่ภาค ลงเงินไป กับการเลือกตั้งครั้งเมื่อปีหกสองนั้นไม่ต่ำจาก สองหมื่นห้าพัน ล้าน แล้วถ้านับรวมพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคกระจิบกระจ้อยพรรคขนาดกลาง และรวมถึงพรรคก้าวไกลด้วย นะครับ พี่ก็เชื่อว่าการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองนั้น มีการลงเงินไปในถนนการเมืองไม่ต่ำจาก สามหมื่นห้าพัน ล้าน ในประมาณที่พี่ประมาณการว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านนั้นมีเงินบริสุทธิ์อยู่ประมาณร้อยกว่าล้านเอง และเงินร้อยกว่าล้านนั้นเป็นเงินของพรรคก้าวไกล และเป็นเงินของประชาชนที่บริจาคช่วยพรรคไป นอกเหนือจากนั้นเป็นเงินสกปรกแทบทั้งสิ้น นะครับเป็นเงินสกปรกแทบทั้งสิ้นและพี่นับด้วยนะไอ้เงินบริจาคจากนายทุนด้วย เงินบริจาคจากนายทุนมันก็เงินคือเงินสกปรกเพราะไอ้นายทุนมันก็ต้องการผลประโยชน์จากนักการเมืองที่มันบริจาคไปนะครับเพราะฉะนั้นพี่นับรวมเป็นเงินสกปรกหมดเลยนะครับมีเงินบริสุทธิ์อยู่ที่พรรคการเมืองเดียวเขาคือพรรคก้าวไกลในขณะนั้นเท่านั้น แล้วเมื่อเงินที่ต้องการจะใช้ในการเลือกตั้งมากมายมหาศาลขณะนั้น คนพม่าเข้าเมืองสบายไหม สบายไหมครับสบายสบายมากๆเลยแค่จ่ายสตังค์เขาก็ได้ข้าวแล้วจ่ายใคร จ่ายเจ้าหน้าที่ชั่ว เจ้าหน้าที่ชั่วเมื่อได้เงินจากชาวพม่ามามันก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งเก็บไว้ใช้ส่วนตัวถูกไหมถูก ส่วนหนึ่งมันก็ส่งนายมัน แล้วนายมันก็จะรวบรวมส่วนหนึ่งเอาใช้ส่วนตัวส่วนหนึ่งก็ส่งให้พรรคเพื่อจะเอาไปเลือกตั้ง แล้วพรรคการเมืองเมื่อได้เงินมาจากเงินชั่วเหล่านี้ ก็เอาไปแจกจ่ายให้กับสสผู้สมัครแต่ละเขต ผู้สมัครแต่ละเขตก็เอาไปจ่ายหัวคะแนนไปจ่ายให้กับรถแห่ไปจ่ายเลือกป้ายโฆษณาและบางส่วนก็เอาไปซื้อเสียงกับให้กับประชาชนนะครับ แล้วประชาชนก็เลือกมันมามาเป็นสส มันก็รวบมันก็รวมหัวกันมาเข้าสภาผู้แทนราษฎรมาจับขั้วกันดีดาดีดาดีดาแล้วก็ประกาศตั้งตัวเป็นรัฐบาล ที่พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิม พวกมันสังฆกรรมกับพรรคก้าวไกลในอดีตหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันไม่ได้ เพราะพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลในอดีตนั้นทำตัวเป็นแกะดำในหมู่แกะขาว พรรคนี้ใช้เงินบริสุทธิ์ไม่ได้ใช้เงินสกปรก มันจึงไม่สามารถสังฆกรรมได้เพราะเท่ากับว่าถ้าสังฆกรรมกันเมื่อไหร่มึงจะรู้ความลับของกูแล้วพวกมึงปากโป้พวกมึงปากดี พวกมึงไม่รู้ประเพณีการปฏิบัติว่าเขาทำกันมาอย่างไร ดังนั้นพี่อ้นจึงฟันธงว่าพิธาขึ้นเป็นนายกไม่ได้ไง ทุกคนคิดว่าพี่อ้นมโน คนอย่างพี่อ้นยืนหยัดอยู่กับความจริงพี่รู้ความจริงในระบบการเมืองชั่วๆพวกนี้ ความอัปรีมันยังไม่สิ้น ขณะที่พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านแล้วมันยังกลัวกันขนาดหนัก พอได้รับการสนับสนุนเลือกตั้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกลับขึ้นมาใหญ่กว่าเดิม ทำไงครับ ก็ยังไม่ยอมร่วมหัวลงลงกับพรรคก้าวไกลอีก นะครับไม่ยอมให้เป็นรัฐบาลอีกแล้วในที่สุด ก็หาเรื่องมายุบพรรคหาเหตุนู่นเหตุนี่เหตุนั่นร่วมมือกันทุกหน่วยงานในการจะถีบพรรคก้าวไกลไม่ให้ครองอำนาจไม่ให้กุมอำนาจรัฐ เพราะ มันนี่แหละจะอยู่ไม่ได้ ขนาดมาเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ยังไม่ไหว พออภิปรายในสภาพูดเรื่องปัญหาชาวต่างด้าวโดยเฉพาะชาวเมียนมาที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยมากเป็นกรณีพิเศษนั้น ก็ยังถูกนำไปบิดเบือนหาว่าพรรคนี้สนับสนุน แรงงานชาวพม่าต้องการยกฐานะเขาให้มากกว่าคนไทย ใส่ร้ายป้ายสีถึงขนาดว่าพรรคนี้ต้องการให้รัฐบาลยกออกเลขสิบสามหลักให้บัตรประชาชนคนพม่าให้เป็นคนไทยด้วยให้เป็นให้สัญชาติไทยด้วย มันเลวกันถึงขนาดนี้ แล้วคนไทยบางพวกก็หัวอ่อนเกิน เชื่อคนง่ายเกิน ไม่คิดถึงความจริงเลยแม้แต่น้อย ว่าสสของพรรคประชาชนนั้น เขายังไม่ได้คุมอำนาจรัฐเลยแม้แต่น้อย เขายังไม่ได้เป็นอะไรเลย แค่เป็นฝ่ายค้าน แค่จะไปสั่งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่หน่วยใดหน่วยหนึ่ง ที่ทำงานอยู่ข้างนอก ให้มาทำงานให้ให้เชื่อฟังคำสั่งเขายังสั่งไม่ได้เลยเพราะเขาไม่มีอำนาจหน้าที่ในระบบราชการเขาไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาเขาเป็นแค่สสฝ่ายค้านอำนาจสูงสุดของสสฝ่ายค้านหนึ่งตั้งกระทู้ถามรัฐบาล อภิปราย การทำงานของรัฐบาล และ บัญญัติกฎหมาย เสนอร่างกฎหมายจะแก้ไขนู่นแก้ไขนี่ให้มันถูกต้องมีอยู่แค่นั้นแล้วจะไปสั่งให้ใครออกเลขสิบสามหลัก ให้สัญชาติไทยกับประชาชนชาวพม่าหรือชนต่างด้าวได้อย่างไรวะ เชื่อกันไปได้ยังไงเนี่ย ผมไม่เข้าใจพวกคุณจริงๆให้ตายเออโรบิน ไปถามพ่อคุณนุ่น พ่อของคุณที่เป็นรัฐบาลอยู่นั่นน่ะ คนพวกนั้นสั่งได้ เพราะมันสั่งให้คนเข้าเมืองผิดกฎหมายก็ได้สั่งให้หลบรูไหนก็ได้ จะเอาตังค์เมื่อไหร่ก็ได้ จะเคาะหัวเรียกเอามาเฮ้ยขอสร้อยมึงมาเอาตังค์มึงมากูจะไปเลือกตั้งข้างหน้านั่นแหละมันทำได้ แล้วมันก็จะสามารถให้เลขสิบสามหลัก ได้ เพราะมันมีอำนาจรัฐอยู่ในมือมันสั่งการเจ้าหน้าที่คนไหนที่เกี่ยวข้องให้ทำก็ได้ ดังนั้นไม่ว่าจะมีเพจไอ้หรืออีตอแหลตัวไหนก็ตาม ที่บังอาจใส่ร้ายพรรคประชาชน คุณหรือมึง ไปดูแม่มึงก่อนไปดูพ่อมึงก่อน ว่า มันนั่นแหละ คนที่จะทำเรื่องนี้ และมันนั่นแหละ ที่พอการเลือกตั้งครั้งใดครั้งต่อไปเนี่ยมันจะหาตังค์จากคนพวกนี้ มันนั่นแหละ คือคนที่มึงจะต้องจ้องจับ จ้องจับผิดว่ามันจะเอาเงินสกปรกมาใช้ในการเลือกตั้งเมื่อไร ไม่ใช่มึงมาจ้องจับผิดพรรคประชาชน คลิปนี้แก้ทุกวาทกรรม ที่มันชี้นำ ที่มันสร้างข่าวบิดเบือนมาใส่ร้ายพรรคเรา ขอให้ประชาชน ชาว ด้อมส้ม แชร์ออกไป นะครับ คำพูดพี่อ้น ในคลิปนี้มันแก้ไม่ตกแน่นอน นะครับมันแก้ไม่ตกแน่นอนเพราะทั้งหมดคือความจริงล้วนๆอย่าให้พี่อ้นพูดหนักกว่านี้อย่าให้พี่อ้นโมโหกว่านี้ไม่งั้นจะเผยชื่อแม่งหมดเลยวกกลับมาที่ต้นคลิป คลิปเสียงที่โดนปล่อยออกมานั้น ท่านคงมองออกแล้ว ว่านั่นคือการต่อรองระหว่างคนที่อยู่ในพรรค เขาตรวจสอบกันเองว่าคนมีคนคนหนึ่งเอาเงินไปให้ไปเลี้ยงคนโน้นคนนี้ เพื่ออะไรครับ เพราะสสคนนั้นต้องการสสในพรรคให้มาสนับสนุนตนตนจะได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีแล้วการเป็นรัฐมนตรีมันมีอะไรครับมันมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเงินงบประมาณแต่ละกระทรวง ซึ่ง กระทรวงเล็กกระทรวงใหญ่ก็ราคาก็ต่างกันกระทรวงดีหน่อยก็ราคาระดับแสนล้านกระทรวงกลางๆก็ระดับหลายหมื่นล้าน ระดับเล็กก็ระดับหมื่นล้านอย่างนี้เป็นต้น ทุกอย่างมันมีเงินทอน มันมีเงินทอนทั้งสิ้นเมื่อมีการอนุมัติงบประมาณออกไปจ้างคนไหนก็ตามมันมีเงินทอนเข้ามาเมื่อมีเงินทอนเข้ามาก็เงินส่วนนั้นแหละตัวตัวเองก็จะหักไว้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะส่งให้พรรคเพื่ออะไรครับเอาไปเลือกตั้งครั้งหน้าไปรวมกับเงินส่วยยาเสพติดเงินส่วยพนันออนไลน์เงินส่วยค้ามนุษย์เงินส่วยตรวจคนเข้าอาการที่เข้าด่านผิดกฎหมายมาเงินส่วนที่ไปไปขูดไปรีดจากแรงงานต่างด้าวอะไรต่างๆเนี่ย ก็กลับมาสู่การเลือกตั้งอีกนี่คือวงจรอุบาทในการเมืองไทย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่อ้นพูด ในสมการนี้ พรรคประชาชนในปัจจุบันหรือพรรคก้าวไกลในอดีตหรือพรรคอนาคตใหม่ในอดีตไม่มีส่วนได้รับสิรู้ไม่มีส่วนได้เสียทั้งสิ้นแต่เพราะมันกลัวพวกเราจนขี้หดตดหายมันจึงสร้างกองทัพ ไอ โอ ขึ้นมา โดยการจ้าง เพื่อจะมาทำลายเครดิตพรรคประชาชนให้ จมธรณี สร้างวาทกรรมต่างๆเพื่อจะถีบพรรคนี้ให้จมธรณีให้ศรัทธามันจมดิ่งไงได้ แต่ตราบใดคนชื่อธนพัฒน์สุขเกษมยังอยู่พรรคนี้ ไม่มีทางฮะ คนด้อมส้ม ที่เก่งๆไม่ใช่มีฉันคนเดียวคนอื่นมีเยอะ ลุยกันแหลกแน่ยืนยันได้ เราซัดกันแหลกแน่ครับ เอาความเท็จมาเจอความจริงเอาความเท็จมาเจอความจริง รับรองโคตรมันพะยะค่ะแชร์ออกไปครับ พรรคประชาชนที่รัก ด้อมส้มที่รักของเราเชิญครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ